เฮ้ย เยโด ที่นี่มัน ที่นี่มันบราซิล พี่มือสไนอันดับหนึ่งของโลกนะ อุ้ยไม่โดน โอเคครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะวันนี้เราก็ อยู่กับ PB เหมือนเช่นเคยนะครับแต่วันนี้ผมมากับ ID ใหม่ล่าสุดเลยนะฮะเพิ่งสมัครเมื่อตะกี้เลยนะครับ <laughs> แต่ว่าไอชื่อเนี้ยผมเคยใช้มาก่อนแล้วนะก็คือผมเคยสมัครรอบหนึ่งแล้วก็ไปเกณฑ์เซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับแล้วก็ใช้ชื่อประมาณนี้นะอันนี้ผมก็มาตั้งใหม่แล้วก็ ID นั้นผมลืมไปแล้ว <laughs> จำไม่ได้ครับเลยมาสมัครใหม่เลยนะแล้วก็ นี่ซื้อปืนใหม่มาลองเล่นนะครับผมเป็น Tactilight T2 นะแต่ว่าเราจะมาเกณฑ์กันในเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูปฏิกิริยาคนในเซิร์ฟกันนะ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าแบบว่าจะเจอโปรหรือว่าคนโทษๆมาสมัครใหม่เหมือนกันหรือเปล่านะโอ้โหเดี๋ยวขอ ปรับความไวเมาส์สักครู่นะครับผม เพราะที่ผมเล่นเท่าไหร่วะลืมไปแล้ว เสียงเกมลดลงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะว่า <laughs> เราจะมาเกรียนกันได้หรือเปล่านะครับผม โอ้โห ถามว่าก็ไม่เชิงมาเกรียนนะแบบว่า จะลองมาเล่นแบบยิงเวอร์ดูนะครับผมในเซิร์ฟมือใหม่นะจะมีคนแบบว่า เขาจะร้องเราอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะผมเดี๋ยวลองดูอุ้ยโอ้โห piercing shot 7K มาดิ เฮ้ยแท้ทีไรมันตรงขนาดนี้เลยเหรอวะ ไอ้เชี่ยผมยังงงตัวเองนะกูยิงโดนได้ไงวะ วิสุนหมดแป๊บแป๊บแป๊บ ลืมเติม มาที่มาแล้ว แต่ เฮ้ย แป๊บ ภารกิจ mission complete <laughs> เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้ ในห้องยังเงียบอยู่นะผมยังไม่รู้ว่ามีใครพิมพ์อะไรนะ โอ้โหบอกเลยรอบนี้แหละเดี๋ยวพี่แบกเอง เปิดซิงช็อต ผมเพิ่งรู้ว่าแท้ที่ไรมันยิงดีขนาดนี้เลยวันนี้ ปกติไม่ค่อยได้เล่นนะสไนนี้ ไม่เคยซื้อมาลองใช้เลย เห็นว่าเป็นปืนใหม่อะเลยลองซื้อมาเล่นดู เฮ้ย อุ้ยลืมไปเปิดระเบิดแล้ว ตายไปดิเพื่อนกลัวตาย มาวิ่งกันไม่ดูเลย ผมพอมีไอเทมอยู่บ้างนะครับอดีนี้นะ โอ้ย เออสวย โอ้โหฝั่งเราแม่งโหดสัตว์อะ คือแบบกูไม่ต้องแบบเวอร์เลยเพื่อนมันเราก็แบกหมดแล้วนะครับ เฮ้ยไม่ตาย ตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่เป็นอันดับหนึ่งของห้องนี้แล้วนะ อันนี้มาเล่นเซิร์ฟแบบไม่ใช่เซิร์ฟ1เซิร์ฟ2เลยครับเซิร์ฟไกลๆด้วยเพื่อแบบว่าจะหลบโปรได้บ้างนะผม โปรนี่แบบโหเจอโคตรบ่อยอะไม่ต้องเป็นเซิร์ฟมือใหม่หรอเซิร์ฟธรรมดานี่ก็เจอนะ เฮ้ยลงมาตกเป็นที่3แล้วอ่ะ ตาย ตอนนี้ก็มีขายอยู่นะครับแต่ที่ไลท์ T2 ลายนี้นะลองซื้อมาลองเล่นกันได้นะ ตอนแรกจะตั้งชื่อเป็นอันนี้ไว้มือสไลด์ระดับโลกอะแม่ง <laughs> นึกถึงชื่อนี้เลยเอาชื่อนี้ดีกว่าผมก็เคยเจียนมาก่อนนะครับ เอ้ย double kill เฮ้ยเดี๋ยวว่าพิมพ์ถึงเรานะไม่ใช่นะ โอ้ไม่โดนหรออุ้ยออกมากันนี่นะ เดี๋ยวอันนี้มันจะเนียนละ ชินคิวเลอร์ โอ้โหฝั่งเราแม่งก็โหดกันจ้า โหดเกินนะผม ไอ้อ้วนไอ้อ้วนโอ้โหแตก ระเบิดอันนี้คือมันมี item อยู่นะครับเลยพอแบบว่าเล่นแบบเวอร์ได้อยู่นะ ก็คือแบบห้องนี้เขาไม่มีใครแบบว่าเอะใจอะไรเลยนะน่าจะเฉยๆอยู่ ต้องหาแบบห้อง ที่แบบอันนี้กว่านี้อะ โอ้มันวะ <laughs> แบบ เหมือนแบบโอ้โหกูก๊อตมากอะเข้ามาเล่นแบบ The Back เลย อันนี้มันเซิร์ฟมือใหม่นะครับผม อ้อยส่วนหมด ไอ้อ้วนเลยโอ้โหมันขึ้นบ้านเราไปละพลาดเลยกระสุนหมด เติมช้าใช้ที่ไรอ่ะ โอ้ยยังไม่โดน ของตัวเพื่อนเดี๋ยวต้องหาห้องแบบว่าที่มัน ตึงไม้ตึงมือกันนี้หน่อยนะแบบว่าตอนนี้คนยังแบบไม่ค่อยสงสัยอะไรเท่าไหร่นะครับ ชื่อตัวคนนี้ไม่แปลกอะไรเลยวะ <laughs> เดี๋ยว โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ห้องใหม่แล้วนะฮะรอบนี้น่าจะยิงกันได้ยาวกว่าเดิมนะเพราะว่า160คิวเลยนะฮะผมไม่รู้ว่าห้องนี้จะแบบมีโปรอยู่แล้วหรือเปล่านะครับก็คือเราจะเข้าไปเล่นแบบว่าเนียนๆให้เหมือนโปรนะ <laughs> เอ้ยผมก็ไม่รู้ว่าจะยิงแบบได้หรือเปล่านะครับต้องลองดูเอ้ยโอ้โหที่หนึ่งฝั่งเรามันก็15คิวแล้วจะทำแบบว่าให้คนสงสัยเรานี่ก็ลำบากอยู่นะ เฮ้ย โอ้โหกด F ไป แตกเลยทีเดียว นี่ปะวะ เฮ้ย ผมจะเปิดเสียงเกมเบานะเพราะว่า เสียงสไนมันดังมากนะผมถึงจะไม่ใช่ Barrett นะฮะ เฮ้ย เยโด ที่นี่มัน ที่นี่มันบราซิล พี่มือสไนอันดับหนึ่งของโลกนะฮะ อุ้ยไม่โดน แม่โหดที่สุดในเซิร์ฟมือใหม่เว้ย <coughs> เยโด เอาเรื่องวะ เฮ้ยไม่ตายเฮ้ยไม่โดนเฮีย โอ้โห แม่งไม่ตายวะ เดี๋ยวผมต้องยิงเวอร์นะแบบแซงที่หนึ่งก่อน ดูว่าเราจะได้ขนาดไหนนะ อุ้ยเจ็ดโด headshot headshot ก็มา ใครยิงกูวะ น้องจะมาบวกกับมือสไนอันดับหนึ่งของโลกเหรอ แต่ ผมชอบตรงที่แม่งนัดเดียวตายเนี่ยแหละไอ้เชี่ย แล้วคือไอ้แท็กที่ไรนะมันค่อนข้างแบบตรงนะผม เลยชอบตรงที่ยิงนัดเดียวตายนะอุ้ยโอ้โหกูเจอโปรแล้ว ไอ้เชี่ยฝั่งนู้นมีโปรแล้วว่ะ ผ่านแล้วครับ ยิงโปรหน่อยเว้ยยิงโปรหน่อยเว้ย แตก <laughs> ขาอากาศเลย ใครมันยิงวะ สะกิดจังเลยสะกิดจังเลย มาดิ เดี๋ยวแต่ว่าส่วนกันผมว่าไอ้ตรงข้างหน้าเนี่ยมีให้เรายิงเยอะแล้ว ว่าแล้วมันน่าจะกระจุกกันอยู่เยอะฮะ โอ้โหอีกสองตัว เอ้ยผมขึ้นมาเป็นที่หนึ่งแล้วเว้ยที่หนึ่งฝั่งเรามันหลุดไปนะครับ <laughs> ตอนนี้แบบทำไมมันไม่มีใครแบบว่าพิมพ์อะไรถึงเราเลยวะ ยังเล่นไม่เหมือนโปรใช่ไหมเนี่ย เจอโปรจริงๆกันเลยก่อน เฮ้ย ทำยิงผมอ้าย เฮ้ยเอามันหน่อยดิไอ้โดดสูงเนี่ย มันจะไม่แพ้โปรนะฮะ เพราะเรามาเหนือครับผม กูเนี่ยแหละโปรโอ้โห มันยิงนัดเดียวตายเลยวะ อ้าวโปรโดนฟัน <laughs> ผมไปบวกข้างบนกัน ต้องยิงสัก30 คิวนะแปลว่าคนน่าจะเริ่มสงสัยแล้ว นี่ไงโปรเจอแล้ว แตกไปดิ อุ้ย เชี่ยโดนได้ไงวะ ขยับแล้วนะเว้ย อันนี้มันไม่มีฉายาโยกนะมันเลยเล่นลำบากนะ โคบเม จะมาเกียนเซิร์ฟใหม่ตัวนายสงสัยผมว่า น่าจะเฉยๆแล้วมั้งเนี่ย คนคงแบบว่าโปรเป็นเรื่องเฉยๆแล้วนะแบบว่าไม่เอะใจอะไรเท่าไหร่แล้วมั้งประมาณสำหรับผมนะ เพราะโปรเยอะมากครับ ไปก็จะเห็นกันได้ทั่วไปเลยครับยิ่งเป็นเซิร์ฟมือใหม่เนี่ยโอ้โหเกลื่อนผมว่า ฮีโร่โดนได้ไงวะ ใช่ไหมเหมือนผมมาโปรโมทเว็บโปรเลยนะ ไป โอ้ยวันหนึ่ง ขอรีโลกแป๊บ เฮ้ยระเบิด โอ้ยสุดหมดดีว่ะลืมไป โอ้โหกาอากาศไปดิกาอากาศไปดิ โอ้โหถ้ามันสับเร็วกว่านี้นิดนึงนะเว้ยใช้ที่ไหลอ่ะเนื้อสับยังช้าไปวะสำหรับผม แม่งไม่งั้นไอ้กระจุ่มเมื่อกี้ไม่รอดกูหรอกบอกเลย อี แต่ ที่เห็นมาบ้านเราตัวนึง ไหนวะ สวยเพื่อน ถ้าหยุดข้างบนได้ผมว่าก็น่าจะโอเคแล้วอุ้ย เจ็บแม่แล้ว โอ้โห เอามีดฟันกูเลยวะ ได้ดีเฮ้ย ต้องการใช่ไหม เดี๋ยวรู้เรื่องเลยเดี๋ยวกัน เดี๋ยวรู้เลย มีดฟันพี่ไอ้น้อง แช่เอากูเฉย โอ้โหตายคู่เลย ขอสัก40 คิวแล้วนะรอบนี้ คือเราก็แบบว่ามาเล่นในเซิร์ฟใหม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับแต่ไม่ค่อยเหมือนเมื่อก่อนแล้วรู้สึกว่า คนไม่ค่อยแตกตื่นกับโปรแล้วเท่าไหร่ครับแบบว่าเริ่มชินไปแล้วมั้ง เห็นจนบ่อยแล้วอะไรอย่างงี้ เฮ้ย รู้สึกเหมือนโดนยิงจากข้างหลัง มันทะลุถึงหัวใจเบอร์ซิงช็อต เฉียนเชียเลย ไม่น่าถือปืนเลย โอ้ยหมดมุกแล้วเว้ย40 คิวแล้ว คือแบบ หลายคนอาจจะถามนะว่าทำไมถึง มาเล่น ID นี้ใช่ไหมครับคือผมแบบว่ากะจะมาเกรียนเซิร์ฟเวอร์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่ดูทรงแล้วแบบว่า ID ผมก็ยังอยู่ดีนะครับ คนแบบว่าไม่ได้แบบว่าเอะใจเราเท่าไหร่นะครับเวลามีคนโหดๆมาเล่นอะไรเงี้ย จะมองว่าเป็นเรื่องเฉยๆธรรมดาไปแล้วมากกว่านะครับ เชี่ยเอาดิมาดิแซด ให้กูรีโลกก่อนไปนะ โอ้ยเกือบแตก แท็กกี้ไลท์มันสับช้าอยากให้มันสับเร็วกว่านี้ มันเกี่ยวกับฉายาอะไรอย่างเงี้ยเปล่าวะ ถ้าแม่งสับเร็วกว่านี้นี่เป็นปืนเกียร์แล้วนะ โอ้ my god แล้วก็มีข่าวมาแบบว่าจะมาบอกนะครับ เดี๋ยว เร็วๆนี้ผมจะเปลี่ยนชื่อช่องนะครับผมอาจจะมีแบบว่า กะว่าจะเปลี่ยนชื่อช่องนะครับ นี่ไงว่าแล้ว ก็ เดี๋ยว ยังไงก็ฝากติดตามกันไว้นะครับว่าจะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรนะยังคิดไม่ออกนะผม ว่าอาจจะมีอัพเกมอัพคลิปเกมอื่นอะไรอย่างนี้ด้วย แต่ PB ก็ยังเล่นอยู่นะไม่ได้เลิกครับ เฮ้ยผมมีทะลุ50 คิวได้เลยวะ ดูจากทรงละ ถ้ากูไม่โดนฆ่าตอนนี้นะ เฮ้ยเอาดิเพื่อน อุ้ยมีด มาดิ <laughs> แสบ พี่อะก๊อต เซิร์ฟเวอร์ใหม่พี่เนี่ยอันดับหนึ่งแล้ว ยิงใกล้ๆนะกูโหดสุดแล้ว <laughs> โอ้ยอย่างกับปั๊มยศเลยไม่เชื่อ อัพเลยไปแล้วเนี่ยเล่นตอนนี้จบ สวย โอ้ตายกระสุนหมด แฟต จะเอ๋ เอาวะ มาเว้ยเฮ้ยอีก3คิวเว้ย ขอหน่อยเว้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งตาย ยังไม่อยากตายตอนนี้ โอ้โห อย่าโต <laughs> คือธรรมดานะอันนี้ก็แบบ โอ้โหคือถ้ายิงนัดเดียวตายไปเนี้ยมันก็ สนุกนะคือแต่แบบ <laughs> กูไม่ได้โหดเลยนะอันนี้ผมมาเล่นในเซิร์ฟมือใหม่นะครับก็เลยแบบว่า มันก็จะกดๆหน่อยนะกะว่าแบบว่ามาเล่นให้แบบ แตกต่างแบบว่าให้เหมือนแบบเล่นแบบเวอร์ๆเหมือนโปรนะครับแต่ก็ไม่มีใครแบบว่าร้องอะไรเลยนะมันก็น่าจะแบบ ความรู้สึกผมนะเหมือนแบบ มันไม่เหมือนเดิมนะครับ การเจอโปรอะไรในเกมเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยไปแล้วมันไม่ใช่เรื่องแปลกใจนะคนก็จะแบบไม่ทักไม่สงสัยแล้ว เหมือนแบบใครยิงเวอร์ก็จะดูแบบเหมือนโปรอะไรเงี้ยนะฮะ ก็อยากให้แบบโปรมันลดน้อยลงนะครับจะได้มาทำคลิปเกรียนๆได้เรื่อยๆนะ <laughs> โอเคครับขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะฮะเดี๋ยวเร็วๆนี้ผมจะเปลี่ยนชื่อช่องนะครับจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเป็นแท็กที่ไลท์ซื้อมาลองกันได้นะมีขายอยู่ครับโคตรดีไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บจุ๊บ
สุดท้ายคงเข้าใจ และฉันนั้นจะยอม ไม่เธอไป ยอมมีน้ำตายอมเสียใจ